ครับเราไปดูการทดสอบ ค่ายุบตัวของคอนกรีตนะครับของน้ำยา PCE นะครับ เนื้อสวยเลยทีเดียวนะ วิธีการก็จะใช้ โคนสลัมมาตรฐานนะครับ สูง 30 เซน กว้าง 20 นะครับที่ฐานแล้วก็กว้าง 10 เซนติเมตรนะครับที่ หัวของโคนสลัม ใส่คอนกรีตเข้าไป 3 ชั้นนะครับแล้วก็ตำด้วยเหล็กตำกลมชั้นละ 25 ครั้ง ตอนนี้ก็อยู่ใน ชั้นที่ 2 นะครับของการทดสอบสลัม ลักษณะการตำก็คือตำเป็นรูปก้อนหอยนะครับจากวงนอกสุดเข้าสู่ตรงกลางครับ 25 ครั้ง กระจายทั่วพื้นที่ของคอนกรีตในโคนสลัมนะครับ เป็นชั้นที่ 3 ครับ เนื้อค่อนข้างสวยเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้วก็ใส่คอนกรีตไปจนเต็มโคนสลัมนะครับแล้วก็ ตำลงไปนะครับ 25 ครั้งให้ปลายเหล็กเนี่ย ลึกลงไปประมาณ 18 เซนติเมตรนะครับทะลุชั้นที่ 2 ลงไปนะครับประมาณ 1 นิ้ว ตำให้ครบ 25 ครั้ง เมื่อครบแล้วก็ เก็บความเรียบร้อยนะครับ เราจะดึงช้าๆนะครับ
เทสลัมมิก3
เนื้อคอนกรีตสวยงามมากนะครับ เนื้อคอนกรีตไหลตัวได้ดีมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าสลัมเท่าไหร่
ได้ไหม
ตรงกลางเลยครับ
นี่นะ
ได้ครับ สลัมนะครับ26 เซนนะครับเสียดายนะครับตลับเมตรเลื่อนไปนิดนึงนะครับ26 เซนครับเดี๋ยวลองเคาะให้ดูนะครับว่าเนื้อมันกระจายตัวยังไงนะครับ สลัม26 เซนนะครับ จะเห็นว่าเนื้อนะครับไม่แยกตัวกันเลยนะครับหินทรายแล้วก็ซีเมนต์เพสนี่ไปด้วยกันนะครับ นะครับ การกระจายตัวสวยงามมากนะครับคอนกรีตไม่มีการแยกตัวเลยนะครับ โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับการทดสอบสลัมนะครับดูเนื้อคอนกรีตสวยมากนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเราไปดูนะว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะครับโอเคครับ